สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนแรกๆนะคะพี่น้อง มื้อนี้อ้อมมีเมนูมานำเสนอนะคะ ก็คือตำบักถั่วเนาะจ้ะตำบักถั่วแล้วก็ขนมเส้นจ้ะ แล้วก็ผักกับก็คือมีมะระขี้นกจ้ะมื้อนี้ อ้อมก็บ่ได้มีผักหยังหลายเนาะจ้ะพวกไอ้กะหล่ำโหระพาอิหยังอยู่ในร้านมันก็มีอยู่จ้ะแต่ว่าถ้าบ่กินก็บ่ได้เอามาเนาะจ้ะมื้อนี้คิดอยากกินมะระขี้นกจ้ะ แล้วก็เมนูพิเศษจ้ะมื้อนี้ก็คือบ่ได้กินโดนแล้วจ้ะก็คือแกงน่องงัวจ้ะบ่ได้กินอุ้ยเป็นสิบกว่าปีแล้วจ้ะที่บ่ได้กินแกงน่องงัวเนาะจ้ะพอดีอ้อมกลับขอนแก่นจ้ะพอดีอ้อมกลับขอนแก่นบัดที่นี่อ้อมก็เลยแวะซื้อข้างทางเนาะจ้ะแถวๆโคราชเนาะจ้ะ ซื้อน่องงัวเนาะจ้ะแถวๆโคราชซื้อมาสองโลสองโลก็หกร้อยจ้ะโลละสามร้อยจ้ะมาจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆกับอ้อมเด้อจ้ะ ก็แกงน่องงัวก็ กินตั้งแต่อยู่กับตากับยายอยู่ยโสพู้นนะจ้ะ พอมาอยู่กรุงเทพก็บ่ได้กินจักเทื่อจ้ะ สิบกว่าปีแล้วจ้ะมาอยู่กรุงเทพบ่ได้กินจักเทื่อ พอท่านกุ๊กบ่กินจ้ะเพิ่นบ่กินแกงน่องงัวจ้ะ อืม อืมข้าวก็เหนียวดีคักจ้ะ ตำบักถั่วใส่บักกอกจ้ะพี่น้อง มะระขี้นกจ้ะ อืม ขมอยู่เด้อจ้าบ่แม่นว่าบ่ขม แต่ก็คือขมกินได้อะจ้ะ ตอนแรกว่าสิลงไปเฮ็ดคลิปข้างล่างนะจ้ะเฮ็ดคลิปอยู่หลังบ้าน แฟนอ้อมเพิ่นก็ไปจัดที่ให้นะจ๊ะ ไปจัดคลิปไปจัดที่ให้อ้อมเฮ็ดคลิป บัดทีนี้ลงไปแล้วแสงมันบ่ได้จ้ะ แสงมันบ่ได้แสงมันสะท้อนเข้ากล้องมันก็เลยแบบ เห็นแนวกินบ่ชัดนะจ๊ะอ้อมก็เลยขึ้นมาเฮ็ดในห้องคือเก่าจ้ะ แกงน่องวัวกับแกงใส่ดอกแคจ้ะ สูตรแม่เลาก็ใส่ดอกแค ใส่ใบผักอีเลิศเนาะจ้ะต้นหอม บางบ้านเขาเจ้าแกงน่องวัวเขาเจ้าก็บ่ใส่ดอกแคเนาะจ้ะ เดี๋ยวกินแกงน่องวัวก็จะค่อยมาต่อด้วยตำบักถั่ว อืม แต่ว่าเมนูน่องงัวนี่ที่แบบว่า เห็นเขาเจ้าเอามานึ่งเนาะจ้ะมันหลายเนาะบาง น่องงัวบางน่องมันก็ใหญ่เพิ่นก็มานึ่งจ้ำแจ่วแต่ว่าอ้อมบ่เคยกินจักเที่ยแบบนั้นจ้ะ มีแต่เคยกินแบบเนี้ยจ้ะแบบแกงแบบอ่อม สมัยเป็นเด็กน้อยนะจ้ะ เวลางัวอยู่เรือนออกลูก งัวอยู่เรือนออกลูกเพิ่นก็แกง แม่ใหญ่นะจ้ะ เพิ่นก็สิแกงใส่ผักหลายๆจ้ะ แกงใส่ผักหลายๆก็ได้หม้อบักใหญ่เนาะจ้ะก็บ่ได้กินในเรือนได้ของเด้จ้ะ แบ่งพี่แบ่งน้อง สามเรือนสี่เรือนเนาะจ้ะ งัวน่องหนึ่ง ก็แบ่งกัน แบ่งพี่แบ่งน้องกินเนาะจ้ะ แม่ใหญ่เพิ่นก็ว่า แกงน่องงัว <coughs> โอ๊ย ขอโทษจ้ะ แม่ใหญ่ว่าแกงน่องงัวนี่ ไอ้ถ้าแบ่งพี่แบ่งน้อง ปันกันเพิ่นว่า งัวเราก็สิออกแม่แพร่พันธุ์ออก ออกลูกออกนี่มันมาหลายๆเนาะจ้ะเพิ่นว่าแม่ใหญ่ว่าเนาะจ้ะ น่องหนึ่งนี่ก็โอ้หลายๆเรือนจ้ะสามเรือนสี่เรือนแบ่งกันเนาะจ้ะ มะเขือเหลืองเขาอยู่หลังบ้านจ้ะ ในถุงเห็นหลายหน่วยอยู่แต่ว่าอ้อมคิดว่ามันสิเหนียวไหมจ้ะ เขาเลยใส่บ่หลาย บ่เหนียว เผ็ดแล้วได้บัดจ้ะ คันหน้าคันตาจ้ะ มื้อวานมั้ยจ้ะออกมาอ้อมไปเฮ็ดคลิป มาที่นี่ ค่าสมัครไลน์แมนให้แม่อยู่จ้ะ เฮ็ดอยู่สองมื้อจ้ะกว่าสิแล้ว ขายเทิงหน้าร้านขายเทิงออนไลน์จ้ะ ขายของขายยากนะจ้ะ ก็เพิ่มยอดขาย สมัครวงในสมัครไลน์แมนจ้ะ ไผอยู่ ใกล้ๆมีนบุรีร่มเกล้านะจ้ะ ก็สั่งไลน์แมนเลยจ้ะชื่อร้านก็คือ อิคคิวซังลาบยโสจ้ะอิคคิวซังลาบเป็ดยโสจ้ะ โอ้ที่นี่ อ้อมสมัครวันคืนเนาะจ้ะ รออนุมัติจ้ะ เสียเงินพันหนึ่งจ้ะ ค่าสมัครเสียเงินพันหนึ่ง แล้วที่นี่อ้อมก็สิส่งสิเฮ็ดคลิปยากแน่เด้อจ้าบัดจ้าต่อไป เพราะว่า ช่วงนี้ที่ได้เฮ็ดคลิปก็เพราะว่า เพราะว่าฮั่นกุกเอาลูก เพราะฮั่นกุกเอาฮั่นกุกให้จ้ะ แต่ว่าพอฮั่นกุกอะ แฟนอ้อมอะจ้ะ เพิ่นสิกลับเกาหลีเดือนนี้จ้ะ แต่ที่นี่ก็สิบ่มีคนเอาลูกให้ ก็คือสิส่งเฮ็ดคลิปยากอยู่จ้ะ อืม พี่น้องสิว่าเฮ้ยรำคาญเลยจะเป็นเฮ็ดอีหยังเกาหน้าเกาตามันคันจ้ะ มันหันลงไปข้างล่าง จักยุงจักหินเนาะจ้ะอยู่หลังบ้านมันหลาย อืม มื้อนั้นก็กินได้จ้ะแกงน้องวัว แบ่งใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ มื้อนั้นกินตอนเที่ยงนะจ้ะก็กินข้าวกับพ่อกับแม่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะจ้ะก็เลยแบบจงใส่ตู้เย็นไว้จ้ะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อืม อืม บ่แล้วจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้อ้อมก็ต้องลาพี่น้องไปก่อนนะจ๊ะแนวกินเบิดแล้วตำบักถั่วก็เบิดแกงน้องวัวก็หมดนะจ๊ะ อ้อมก่อนจะจากกันไปอ้อมก็ขอฝากพี่น้องเนาะค่ะกดติดตามช่องน้อยๆของอ้อมนะจ๊ะ ฝากกดติดตามให้นำด้วยเด้อค่ะกดไลค์ กดแชร์ให้อ้อมนำด้วยเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของอ้อมต่อไปเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดหรือว่าบกพร่องหม้องใดอ้อมก็ขอโทษนำค่ะเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะเข้ามาติเตือนกันได้จ้ะคอมเมนต์มาบอกมากล่าวกันได้ค่ะว่าหม้องใดที่มันบกพร่องหรือว่า บ่ดีเนาะจ้ะก็แนะนำอ้อมเข้ามาได้จ้ะอ้อมจะได้ปรับปรุงถึงเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้อ้อมขอลาไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ